สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ แม่นไผน้อพี่น้องมักลอกการบ้านนะครับ มักเลียนแบบคนอื่นนะครับ ล่าสุดบอสบิ๊กโพสต์แบบนี้ครับพี่น้องนะครับ บอสบิ๊กบอกว่า ฉันเรียนเก่งเด้อ หมู่มักลอกการบ้านฉันปาด แล้วก็โพสต์อีกโพสต์หนึ่งกับพี่น้องล่าสุดนะครับ บอกว่าแบบซี่นะครับ ถ้าเธอเป๊ะ ฉันก็จะเป๊ะกว่าปาดพี่น้องนะครับ แล้วก็บอกว่าเจอกันไลฟ์สดสามทุ่มครึ่งเจอกันค่ะนะครับบอสบิ๊กก็บอกแบบซี่ครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าบอยู่หมองนั่นครับ ล่าสุดเลดี้พรทิพย์ขยี้ต่อครับพี่น้องนะครับ เราใส่แคปชั่นแบบซี่เลยนะครับ บอกว่ามีคนลอกการบ้าน แต่ทำไม่ได้ เหมือนเขาสักข้อปาดพี่น้องนะเลดี้ก็โพสต์มาแบบนี้นะครับ แล้วก็พร้อมแปะโพสต์นะครับ โพสต์ที่แล้วเอามาแปะโพสต์นี่ครับพี่น้องนะครับเลดี้แปะไว้นะครับ บอกว่า อีขี่ลอกการบ้าน ก็ไอ้หนูเนี่ยแหละ เป็นคนคิดแนวใหม่ให้เข้ากับยุคใหม่ พ้องลอกเขาชัดๆ ไอ้ห่านไอ้หนูเอ้ยปาดพี่น้องนะครับ แล้วก็โพสต์รูปสมองแปะไว้พร้อมครับ นั่นแหละครับ หลังจากเราโพสต์ไปนะครับเราก็หัวเราะครับในส่วนของเลดี้กับพี่น้องนะครับ ผู้ใดเนาะพี่น้องมักลอกการบ้านคนอื่นนะครับบอสบิ๊กประกาศสมัครแดนเซอร์นะครับ ล่าสุดก็มีคนประกาศรับสมัครแดนเซอร์คือกันครับพี่น้องนะครับ แล้วก็บอสบิ๊กเปลี่ยนท่าเต้นใหม่ล่าสุด ก็มีคนลอกการบ้านจัดการเปลี่ยนท่าเต้นใหม่คือกันกับพี่น้องนะครับบอสบิ๊กก็เลยโพสต์อีกรอบนึงจังที่บอกไปนะครับ บอกว่าถ้าเธอเป๊ะ ฉันก็จะเป๊ะกว่าปาดทุกท่านนะครับ เอานั่นแหละครับ หลังจากโพสต์ไป เอฟ ซี เข้าไปคอมเมนต์เยอะมากครับพี่น้อง จังท่านนี้ก็บอกว่าคิดเองไม่เป็นนะครับ บางคนก็บอกว่าโอ้ยบอสบิ๊กเก่งเก่งมีแต่คนอยากลอกนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าลอกไปก็บ่คือดอกนะครับ บางคนก็บอกว่าลอกได้อยู่แต่เสร็จคือบ่อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ส่วนอีกคนนึงก็บอกว่าบอสบิ๊กคิดอีกคนลอกปาดพี่น้องนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าสู้ๆเด้อนะครับ ส่วนท่านนี้ก็บอกว่าโอ้ย เวทีใหม่โตเกียวมิวสิกคืองามแท้นะครับ แม่นกับพี่น้องล่าสุดบอสบิ๊กเปิดโตเวทีใหม่ครับพี่น้องฉากใหม่เบิดสุอย่างเลยครับ จังที่เห็นนะครับ เนี่ยครับงามบอกครับพี่น้องนะครับ นี่คือเวทีใหม่ฤดูกาลหน้ายิ่งใหญ่อลังการนะครับทุกท่าน อันนี้เป็นเวทีห้าชั่วโมง จัดเต็มชุดใหญ่เลยพี่น้องนะครับ คือเวทีนี้นะครับบอสบิ๊กสิใส่ทัวร์คอนเสิร์ตฤดูกาลหน้าครับพี่น้องนะครับ เอานั่นแหละ หนุ่มอ๋องเอาข่าวสารมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดติดตามช่องไว้เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารมาอัปเดต เดี๋ยวมาฝากกับผมส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ